สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการชั่วโมงธุรกิจประจำวันพฤหัสบดีที่ 12 เมษายน 2555 พบกับคุณโมนายเย็นบุตร และผมวุฒินันท์นาหิมครับ
เมื่อวานนี้แทบไม่น่าเชื่อเลยนะครับช่วงเช้าที่เรากำลังมีการรายงานข่าวเกี่ยวกับความคึกคักของการจัดงานเทศกาลสงกรานต์ที่หาดใหญ่ที่สงขลาอยู่ดีๆปรากฏว่าภาพในช่วงครึ่งบ่ายตั้งแต่บ่าย 3:30 น.เป็นต้นไปภาพนี้แทบจะเปลี่ยนไปอีกมุมมองหนึ่งเลยครับที่เกิดความตื่นตระหนกเกี่ยวกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวอันจะนำมาซึ่งการเกิดสึนามิหรือไม่อย่างไรผ่านไป 5 ชั่วโมงกว่าเหตุการณ์จะสามารถกลับคืนสู่ภาวะปกติได้ในบางส่วนแต่แน่นอนครับว่าไม่ใช่ว่าพอเหตุการณ์ไม่เกิดขึ้นปุ๊บแล้วทุกอย่างจะปกติปั๊บเพราะว่าผลกระทบยังคงมีอยู่คุณวุฒินันท์ฮะ
ครับมีอยู่มากเลยนะครับแน่นอนครับอุตสาหกรรมด้านการท่องเที่ยวนะครับมีผลกระทบอย่างมากแน่นอนว่านักท่องเที่ยวในตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมาเนี่ยครับก็จะต้องได้รับผลกระทบบางส่วนก็ต้องตื่นตระหนกนะครับคุณโมไนครับ
ครับ
ก็อย่างวันนี้นะครับทางนายกสมาคมไทยธุรกิจการท่องเที่ยวนะครับคุณสิทธิวัฒน์ชีวรัตนพรนะครับได้ออกมาเตือนให้ระวังนะครับการเกิดสึนามิในพื้นที่กลุ่ม 6 จังหวัดโดยเฉพาะในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตนะครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ย นะครับตอนนี้ได้มีการ ยืดเยื้อเห็นว่าเป็นการยืดเยื้ออย่างต่อเนื่องแล้วก็ 2-3 เดือนข้างหน้านะครับจะมีความไม่เชื่อมั่นทางด้านความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวนะครับจึงได้ออกมาเตือนณตอนนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับคุณสมบูรณ์จิรายุทธนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวภูเก็ตอยู่ในสายกับเรานะครับเราจะไปสำรวจความเชื่อมั่นในณตอนนี้ว่าเป็นอย่างไรบ้างสวัสดีครับ
คุณสมบูรณ์สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
ปฏิกิริยาของนักท่องเที่ยวล่าสุดณขณะนี้เป็นยังไงบ้างครับคุณสมบูรณ์
เช้านี้นะฮะเท่าที่ได้ตรวจเช็คดู จากโรงแรมต่างๆในภูเก็ตนะฮะ
ครับ
ก็นักท่องเที่ยวเองก็ยังดำเนินชีวิตโดยปกตินะครับก็ การ Early Check Out ต่างๆเนี่ยก็ยังไม่มีนะครับเพียงแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยเขาก็อาจจะมีการตื่นตัวในการที่จะ รับฟังข้อมูลข่าวสารในการที่เตรียมการอพยพแค่นั้นเองนะฮะเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าเขาเองก็เข้าใจในเหตุการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้นนะฮะผมเชื่อว่าสิ่งที่ดีที่สุดเนี่ยคือการเตือนภัยที่มีประสิทธิภาพนะฮะแล้วก็การมีแผนอพยพหนีภัยที่ชัดเจนนะฮะจะเป็นการเชื่อมั่นสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวนะฮะก็โดยสรุปว่าเช้านี้ก็ยังปกตินะท่องเที่ยวก็ยังลงมาทานอาหารเช้าลงมาเล่นสระน้ำตามปกติอยู่ยังไม่มีอะไรซึ่งที่เขาตื่นตระหนกอยู่นะฮะ
ครับ ครับ
แสดงว่าเมื่อวานนี้พอมีการเตือนภัยปุ๊บนักท่องเที่ยวไปอยู่ในที่ปลอดภัยหลังจากนั้นยกเลิกเตือนภัยก็กลับมาโรงแรมเหมือนเดิมนะฮะ
คืออย่างนี้ฮะเมื่อวานพอมีการแผ่นดินไหวนะฮะก่อนการเตือนภัยจะมาด้วยซ้ำไปนะฮะก็ทั้งคนไทยที่อยู่บริเวณหน้าหาดเนี่ยก็ทุกคนก็มีความตื่นตัวในเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ
ครับ
ก็มีการอพยพก็ขึ้นไปในที่ปลอดภัยนะฮะรวมถึงก็มีการเตือนนักท่องเที่ยวที่บริเวณหน้าหาดนะฮะพอมีการเตือนภัยอย่างเป็นทางการเกิดขึ้นนะครับก็ทุกอย่างก็เรียบร้อยนะฮะผมคิดว่าเมื่อวานเนี่ยใช้เวลาประมาณหลังจากแผ่นดินไหวใช้เวลาประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะฮะบริเวณหน้าหาดก็โล่งแล้วนะฮะก็เหลือแต่เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบคอยดูแลอยู่แค่นั้นเองนะครับ
ครับ ครับคุณสมบูรณ์ครับ
นักท่องเที่ยวเองเนี่ยครับ
ครับแล้วทีนี้นักท่องเที่ยวที่อยู่ในภูเก็ตเนี่ยครับเขา มีการยกเลิก ที่พักต่างๆหรือธุรกิจการท่องเที่ยวอื่นๆไหมครับ
ก็ที่เรียนนะฮะว่าสำหรับคนที่อยู่ในที่พักอยู่ในภูเก็ตขณะนี้เนี่ยก็ยังไม่มี ที่เขาเรียกว่า early check out เนี่ยก็ยังไม่มีนะฮะ
ครับ
สำหรับ นักท่องเที่ยวที่ booking เข้ามาใหม่นะฮะจากสอบถามข้อมูล เมื่อเช้านะฮะก็ปรากฏว่าก็ยังไม่มีการยกเลิกเข้ามาเพียงแต่ว่าอาจจะมีการเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ในเรื่องของเหตุการณ์ต่างๆแค่นั้นเองนะครับ
ครับ
แสดงว่านักท่องเที่ยวค่อนข้างมั่นใจเชื่อใจกับระบบที่เรามีอยู่ใช่ไหมฮะ
ทุกคนเข้าใจในเรื่องว่าเป็นเรื่องของภัยธรรมชาตินะครับผมนะฮะแล้วก็มั่นใจในเรื่องของระบบการเตือนภัยของเรานะครับ
ครับขอถามลงรายละเอียดนิดนึงนะครับอย่างช่วงนี้โรงแรมของคุณสมบูรณ์เองก็อยู่ริมหาดด้วยอันนี้อัตราเข้าพักคือเต็มเลยหรือเปล่าฮะช่วงนี้
ช่วงนี้เนื่องจากว่าเป็นช่วงต่อเนื่องระหว่างเทศกาลอีสเตอร์กับเทศกาลสงกรานต์ของบ้านเรานะฮะโดยเฉลี่ย
ครับ
occupancy เฉลี่ยทั้งภูเก็ตผมคิดว่าช่วงนี้ก็อยู่ในระดับประมาณ กว่า 80% อยู่แล้วนะครับผม
อืม
ครับซึ่งหลังจากเกิดเหตุไปปุ๊บแล้วมีนักท่องเที่ยวที่เขาไปตกค้างที่สนามบินต้องกลับมาใหม่อย่างนี้มีบ้างไหมฮะ
ใช่ครับเมื่อวานก็มีเรื่องขลุกขลักอยู่บ้างนะฮะเนื่องจากว่าสนามบินก็มีความจำเป็นต้องปิดให้บริการระยะหนึ่งนะฮะแต่เข้าใจว่าเมื่อคืนสักหลัง 4 ทุ่มก็เปิดให้บริการตามปกติก็มีนักท่องเที่ยวที่ยังตกค้างอยู่นะฮะเพราะว่ามี flight บาง flight โดยเฉพาะ flight จากต่างประเทศจากประเทศจีนจากเกาหลีเนี่ยก็ยกเลิกไปนะฮะซึ่งก็เข้าใจว่าวันนี้เนี่ยก็คงจะกลับมาให้บริการตามปกติได้ครับ
ครับ ยกเลิกโดยที่ไม่มีการจองเข้ามาเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตอีกเลยเหรอครับ
อ๋อไม่ใช่ฮะคือเขายกเลิกเที่ยวบินครับผมเพราะว่าสนามบินปิดไงฮะ
ฮะ
เพราะว่าแล้วก็นักท่องเที่ยวที่จะไปก็ไปไม่ได้ก็ต้องพักค้างอยู่นะฮะนักท่องเที่ยวที่จะมาก็ยังมาไม่ได้นะฮะแต่เท่าที่สอบถามกับผู้ประกอบการนำเที่ยวนะฮะก็เข้าใจว่าวันนี้ก็ทุกอย่างก็กลับคืนสู่สภาพปกติครับ
ครับถ้าเกิดว่าวันนี้ยังไม่มี
ครับ
Early Check Out เนี่ยนะครับแล้วต่อไปวัน2วันหรือว่าอาทิตย์หนึ่งรอบข้างหน้าเนี่ยนะครับคุณสมบูรณ์ประเมินว่าจะมีการถึงขั้น cancel ที่มีการจองไว้บ้างไหมฮะ
ผมคิดว่าถ้าวันนี้ไม่มี เข้าใจว่าไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นมาซ้ำเนี่ยผมมั่นใจว่านักท่องเที่ยวก็ยังเดินทางมาปกติอยู่นะครับ
แต่ว่าตอนนี้ก็คือเริ่มมีโทรศัพท์มาสอบถามเยอะขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมฮะ
ก็มี เข้ามาทางอีเมลเข้ามาสอบถามนะฮะและผมเชื่อว่า นักเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาเนี่ยก็คงเช็คข้อมูลข่าวสารทาง โทรทัศน์ทางอินเทอร์เน็ตของเขาอยู่แล้วนะครับ
ครับอย่างโรงแรมของคุณสมบูรณ์เองเนี่ยนะครับช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยเรามีการแนะนำหรือว่าวิธีการปฏิบัติตัวบอกนักท่องเที่ยวเขายังไงบ้างครับ
ครับเราเองก็แจ้งเตือนนักท่องเที่ยวนะฮะก็โดยให้อพยพไปอยู่ในที่สูงในตึกสูงนะฮะ เนื่องจากว่าโรงแรมเราเป็นตึกสูงอยู่ด้านหลังนะฮะ
อืม
ครับ
แล้วก็ให้เฝ้าระวังแล้วก็คอยฟังการให้ข้อมูลของทางโรงแรมนะครับ
ครับซึ่งทางโรงแรมก็มีแผนเอาไว้รองรับเรียบร้อยอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะเราทำแผนของเราเองภายในโรงแรมอยู่แล้วว่าเมื่อเกิดการเตือนภัยขึ้นมา ผู้ปฏิบัติการ1 2 3คุณต้องทำอะไรบ้างอะไรเนี้ยนะฮะ
มีปัญหาในการปฏิบัติหรือว่าในการป้องกันยังไงบ้างคุณสมบูรณ์ครับเท่าที่เจอเมื่อวานนี้
นะครับ คือ เมื่อวานสิ่งที่ อาจจะเป็นปัญหาอยู่นะฮะข้อหนึ่งก็คือเรื่องของการเตือนภัยของทางการเนี่ย
ครับ
คือเนื่องจาก หอเตือนภัยเนี่ยของที่โดยเฉพาะที่หาดป่าตองที่ผมอยู่เมื่อวานตลอด 3-4 ชั่วโมงนะฮะก็ปรากฏว่าการได้ยินก็ยังไม่ทั่วถึงนะครับ
อืม
อันที่สองก็คือเรื่องของการให้ข้อมูลข่าวสารนะฮะเนื่องจากว่าเมื่อวานเนี่ย ระบบโทรศัพท์ต่างๆนี่ก็ล่มหมดนะฮะก็คือติดต่อได้ยากมากนะครับแล้วก็ สิ่งที่เราต้องการคือข้อมูลที่อัปเดตในการที่จะ อัปเดตข้อมูลต่างๆนะฮะเพราะฉะนั้นการใช้อินเทอร์เน็ตโดยเฉพาะในบริเวณหน้าหาดเนี่ยก็ค่อนข้างทำได้ยากแล้วก็
ครับ
ติดขัดหมดนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องติดตามข่าวโดยเฉพาะข่าวทางทีวีนะฮะและบังเอิญก็ทีวีก็มีการถ่ายทอดอยู่นะฮะแล้วก็ต้องไปอาศัยทีวีของทางต่างประเทศทั้ง
ครับ
CNN และ BBC ในการรับฟังข้อมูลอัปเดตนะครับ
อืม แล้วทีนี้การครับ
สิ่งที่อยากจะให้ทำเนี่ยก็คือโดยเฉพาะเวลาเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาเนี่ยมันจะมีข่าวลือเยอะนะฮะข่าวลือแล้วก็มีข้อมูลที่เป็นจริงบ้างเท็จบ้างเข้ามาปะปนนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้เนี่ยควรจะตั้งศูนย์เป็น
อืมครับ
information center ขึ้นมาหนึ่งนะฮะโดยเฉพาะอาจจะเป็นแต่ละจังหวัดก็ตั้ง information center ขึ้นมาในการให้ข้อมูลที่ถูกต้องนะฮะในการที่ คนจะได้รับไปปฏิบัติงานปฏิบัติได้ถูกต้องนะครับ
ครับ แล้วทีนี้คือศูนย์ข้อมูลที่ถูกต้องคือตอนนี้ยังไม่มีกลุ่มไหนที่คอยเป็น center ในจังหวัดหรอครับเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยครับ
คือเนื่องจากเมื่อวานเนี่ยก็ที่ผมบอกนะว่าระบบการสื่อสารก็ค่อนข้างจะติดต่อได้ยากมากนะฮะ
ครับ
ก็ทีวีก็ติดต่อได้ เรียกว่าก็รับฟังข้อมูลก็ไม่ได้นะฮะเพราะนั้นก็ต่อไปเนี่ยผมคิดว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยอาจจะเป็นทางจังหวัดหรือทางรัฐบาลเองนะฮะก็เป็นศูนย์กลางให้ข้อมูลแหล่งเดียวเลยและเป็นแหล่งข้อมูลที่มีความถูกต้องนะฮะ
อืม
ครับ
เพื่อ คนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยจะได้เอาไปอัปเดตสถานการณ์แต่ละครั้งไปนะครับ
ครับอยากให้คุณสมบูรณ์ช่วยประเมินหน่อยครับว่าเหตุการณ์เมื่อวานนี้จะกระทบต่อการท่องเที่ยวของภูเก็ตมากน้อยขนาดไหนและนานขนาดไหนครับ
ผมเชื่อว่า ในระยะสั้นเนี่ยอาจจะมีบ้างในเรื่องของจิตวิทยานะฮะก็แต่ว่าก็ไม่ได้มีเยอะนะครับ
อืม
ครับ
ทีนี้ในระยะยาวผมคิดว่าก็ไม่น่ามีผลกระทบนะครับเพราะว่ามันก็เป็นเหตุการณ์ธรรมชาตินะฮะ สิ่งที่ผมย้ำเสมอว่าสิ่งที่จะสร้างความ เชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวนะครับหรือผู้คนต่างๆเนี่ยก็คือเรื่องของการเตือนภัยที่มีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็การแผนอพยพที่ชัดเจนนะฮะอย่างเช่นเมื่อวานเนี่ยก็สังเกตดูว่าการเตือนภัยเนี่ยค่อนข้างไม่ว่าจะเป็นการเตือนภัยจากศูนย์เตือนภัยเองนะฮะจากคนในพื้นที่เองทุกคนก็มีความตื่นตัวอยู่นะฮะแล้วก็สามารถปฏิบัติได้ด้วยความรวดเร็วนะฮะก็โชคดีว่าจุดที่เกิดเหตุเนี่ยมันห่างจากภูเก็ตมากกว่า1ชั่วโมงเราก็ยังมีเวลาในการที่จะเตรียมการอพยพต่างๆนะฮะเพราะนั้นก็ผมเรียนว่าภายในครึ่งชั่วโมงเนี่ยหน้าหาดก็โล่งแล้วนะฮะก็
ครับ ครับ
ครับ
แสดงว่าทุกคนเองก็มีความตื่นตัวนะนักท่องเที่ยวเองที่อยู่ใน โรงแรมต่างๆเนี่ยเขาเองก็ไม่ได้ตื่นตระหนกนะก็ไม่ได้แพนิคอะไรเพียงแต่ว่าเขาเองก็ตื่นตัวในการที่จะรับทราบข้อมูลจากทาง โรงแรมนะฮะว่าจะให้ปฏิบัติอย่างไรนะครับ
อืมครับ
อืม
วันนี้ขอบพระคุณมากนะครับคุณสมบูรณ์
ครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับก็ถือว่าทุกอย่างนะครับก็เมื่อวานพร้อมรวมทั้งอุปกรณ์ต่างๆในการเตือนภัยพิบัตินะครับเมื่อวานก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งเป็นอีกสถานการณ์ครั้งหนึ่งที่ประเมินผลว่าเครื่องมือเหล่านี้นั้นใช้งานได้จริงหรือเปล่า
อืม ครับแล้วก็น่าจะบ่งบอกได้นะครับว่าสำหรับจุดไหนที่ยังมีปัญหายังเป็นอุปสรรคอยู่ไม่ว่าจะเป็นสัญญาณเตือนภัยที่คุณสมบูรณ์บอกไปไม่สามารถได้ยินทั่วทั้งหาดป่าตองได้นะครับบางจุดก็ไม่ได้ยินรวมไปถึงการสื่อสารอันนี้ก็สำคัญมากครับไม่ว่าคุณจะใช้โทรศัพท์ของเครือข่ายไหนจะเป็น
นะครับ ครับ
True Move จะเป็น DTAC จะเป็น AIS ปรากฏว่าเมื่อวานนี้โทรศัพท์ไม่ได้ยิ่งกว่านั้นการใช้งาน Data เองแค่จะเข้าไปเช็คข้อมูลก็ทำไม่ได้เหมือนกัน
ไม่ได้เหมือนกันอินเทอร์เน็ตล่มหมดเลย
โอ้โห
ครับก็ต้องพึ่งกับทางส่วนของราชการแล้วก็คนในพื้นที่บอกต่อกันเองนะครับแล้วก็ครับต่อมาครับคุณมนัยก็คงเป็นเรื่องของสงกรานต์เหมือนกันก็แน่นอนว่าในช่วงนี้ใกล้สุดแล้วบางคนก็เตรียมเดินทางที่จะกลับบ้านแล้วไปเล่น
ฮะ ครับ อืม
น้ำสงกรานต์กับครอบครัวพักผ่อนอยู่กับครอบครัวแต่ก็มีอีกสิ่งหนึ่งครับคุณมนัยคุณผู้ชมครับเป็นอุปกรณ์ชนิดหนึ่งที่ส่วนใหญ่เวลาเล่นน้ำสงกรานต์เนี่ยมักจะเล่นกันด้วยอะไร
ครับ อะไรฮะปืนฉีดน้ำอันนี้มีแน่ๆมีอะไรอีก
ปืนฉีดน้ำแน่ๆครับ นอกจากนั้นครับอย่าลืมวัฒนธรรมอีกอย่างหนึ่งเป็นประเพณีที่ไม่ควรจะละเลยไปนั่นก็คือเกี่ยวกับน้ำอบ
อืม
ดินสอพองหรือว่าแป้งล่ำใช่ไหมที่คุณเคยได้ยินไหมแป้งล่ำสมัยก่อนที่เขาจะเล่นกันซึ่งตอนนี้นะครับตลาดความพร้อม
ครับ
ของตลาดเหล่านี้นะครับผู้บริโภคเขาต้องการมากแค่ไหนและส่วนใหญ่เขาจะไปทำอะไรผมไปสำรวจมาครับคุณโมนายคุณผู้ชมครับไปติดตามสกู๊ปครับ
ติดตามจากรายงานเลยครับ
ปฏิเสธไม่ได้ว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์ของทุกปี ธุรกิจน้ำอบ ดินสอพอง แป้งหินร่ำซึ่งเป็นสินค้าที่ผลิตด้วยมือทุกขั้นตอน มียอดขายที่เติบโตสูงมาก อย่างเช่นน้ำอบนางลอยเป็นสินค้าที่เก่าแก่และอยู่กับคนไทยมานานเกือบ100 ปี โดยมียี่ปั๊วรายใหญ่อย่างตลาดสำเพ็ง ตลาดไทยและปากคลองตลาด รวมถึงยี่ปั๊วทั่วทุกภูมิภาค คอยกระจายสินค้าให้ ซึ่งยังมีตัวกลางอย่างบริษัทรับจัดส่งสินค้าเข้าห้างสรรพสินค้าโมเดิร์นเทรดและผู้ประกอบการที่จัดชุดสังฆทานมารับซื้อทำให้คนรุ่นใหม่รวมถึงคนไทยในต่างแดนได้มีโอกาสสัมผัสถึงความหอมเย็นโดยทั่วกัน ซึ่งน้ำสินค้าประเภทน้ำอบนั้นมียอดจำหน่ายสูงถึง 700,000 ถึง 800,000 ขวดต่อปี คุณผู้ชมครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับสินค้าที่ขายดีเป็นอันดับต้นๆนะครับนั่นก็คือน้ำอบไทยครับแล้วก็จะเป็นดินสอพองหรือไม่ก็คือแป้งหินล่ำนะครับซึ่งถือเป็นสินค้าที่ขายดีเทน้ำเทท่าจนคนขายเนี่ยแทบจะต้องเป็นลมล้มพับกันเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งส่งผลให้เทศกาลนี้มีผู้คนมาใช้สินค้าพวกนี้คึกคักเป็นจำนวนมากครับ โดยมีผู้มาซื้อสินค้าประเภทนี้เพื่อใช้ในช่วงเทศกาลสงกรานต์มากถึง70%ของทั้งปี ส่วนอีก30%นั้นนำไปใช้ในงานพิธีทางศาสนา แต่ถ้าเป็นดินสอพองมีบางส่วนที่ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมปีที่แล้วบ้าง
ช่วงเนี่ย3 วันเนี่ยพี่ของเราเนี่ยดินสอพองกับน้ำอบเนี่ย บูมมากทีนี้มันขาดไปแล้ว ก็ต้องปล่อยเลยตามเลยเอาน้ำอบเป็นหลักน้ำอบก็จวนจะหมดแล้วค่ะ ไม่ เท่าเดิม อ๋อขึ้นไม่ได้ค่ะเราปรับขึ้นเราจะมีใบราคาบอกลูกค้าทุกปีเราจะขึ้นราคาเราจะบอกก่อนไปซีโซขึ้นเลยไม่ได้
ลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาซื้อมักจะนำไปใช้เป็นส่วนประกอบเล่นน้ำสงกรานต์นำไปส่งน้ำพระหรือไม่ก็ใช้ประดับให้บรรยากาศโดยรอบมีกลิ่นหอมให้ความสดชื่น
ลูกค้าส่วนมากจะไป สรงน้ำพระแล้วก็ไปสรงอัฐิเวลาช่วงสงกรานต์นะคะก็ซื้อติดเอาไว้บางทีลูกค้าก็จะเอาไปเหมือนกับไป ถวายพระไหว้พระค่ะ
เมื่อหมดเทศกาลสงกรานต์กลิ่นน้ำอบและแป้งหินร่ำแบบไทยๆก็คงจางไปอีกนานเว้นแต่มีงานประเพณีพิธีต่างๆเท่านั้นขึ้นอยู่กับว่าภูมิปัญญาเครื่องหอมของไทยที่สืบทอดกันมาเป็นร้อยปีจะอยู่ต่อไปหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับคนรุ่นใหม่ที่จะต้องช่วยกันอนุรักษ์ไว้ ภัทรายุชุนงามถ่ายภาพวุฒินานาหิมเนชั่นทีวีรายงาน